สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศหกแปด ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองห้าหกแปด รหัสสุรบดินทร์ สองหนึ่งสี่สอง ครับ ตั้งจิตระลึกให้ภายในภาพสมองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเป็นประธานอยู่เบื้องหน้าเรา บทที่หนึ่งระลึกในใจว่าพระเจ้าทรงมีพระปัญญามาก มีพระมหากรุณาช่วยเหลือสัตว์โลกและทรงมีพระทัยบริสุทธิ์ บทที่สองระลึกถึงคำสอนต่างๆเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความพ้นทุกข์ บทที่สามระลึกถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้า บัดนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ หกสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายสังวาล ขันเทขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริธรรมต่างๆ ถวายเป็นพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต วุเนหิตานามาโน ทานิปารามิหิจตสติยัง มัชฌิมัง อะหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปุเชมิ รัตนันตยธัมมังจะ รามิโสตินาสมันตาจักวาสุตตรคัจโจเทวตาธัมมังมุนิราสนังสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรุเปสิริขิกเตจันตริเควิมาเนติเประกาเมกรุวราหเนเคหวัตหิเขเตกุมจยันตุทวาชวิตเมยะขทัมปนากาจตันตาสติเกยังมุนิวราจนังสาธุโมเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมตาธรรมสวนกโรยมตาธรรมสวนกโรยมตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังยังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมตุปทานัตถิเมสรณังยังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมตุปทา นัตถิเมสรณังยังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนะภูตาสีรจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสรังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีรมติติเอตนะเมติรัตนังรัตนังเมหังสมาสิโมสริตวัตตุวสีระพุตังอเมโยยุตตคานุโยคาวสาปติตังเอสวัตยาวิ หิปิ ตเทวยถาภิตเทเอกังวินัตติรมเนนะสนาภเวโลกตถาจิจจาริเรจปตุ ตังคัพพิระเยวินุสยังตติตตุทังวิโยหิปทติทาเนนะวิรุสรูปังโลกัสหิกิ เคหิจิกตัจจุปทัมนิยังสักเกติระทังวิจิตคุขะขยตเวนะมหิเน วาสนาตายาวิสุทธิตปิสุมาตปตังวิโนสีสุทาวิสาหนังปยะนุตตะมะสามุตตมังปุญญังมังตะขปมุตตมุขาสมรังคตนังปุชา เรเสสมัตตมังปปิโยเนยังนิพาลสิจิกิริยาลุปัสสามิชยาทัสมากิเลกสมัสโส นานาสิทธิยาจาสาธุหิตระมกุสาเรหโหปัสสเนวนิยังเพ เวเนยจะปะสรณังคะ มะเนยะเมวะจตาหิ ตังตะรินังสรณังคตังหะ รติทิวังคเนหะสุนานามัสสามนาปุเชมาจปีสักขตังสุปสัตตนิจิตตตตตุมตจิริยสตาวรัตตจะปุญญนะตถาสุกาลมัตเตนะสุขีภวามิเตชนะตัสสะจตาปิสุขวัติหุนติยโยธัมมังวิรยามิปนามหุโตโลกัสสะพิยโน นิมยโตภโช ภูสะขังตัสสะปริสยวัจจายะอายัมปีหุนตุวัตุตเตยปริจิโตสุปคาตตะคโร โยจกุมามหาปราปตัสโสปมังภวะพุทโธสุขโตมุตโตรามัสสะปสาวิมายโตปาเปสีเขมังสรมังตาวิมันตาพุตังวรนังศิลาสนามามิโสคัสสนามาตา วินายกัจจตันเตชะสะเตสิยหันติสัพพะเจวินาสมิตุตัมมาสาธมโยวิอัตตาตาทุเตสิโลกวิมุสิทัคขมังนิยามิโกธัมมทาราตาธารีสัตวะ โหสติกโรสุจินโนธัมมวรตังศิรสานามามิมหาปทังอุปสติทานังตันเตชะสเตสิยติสัพพะจาวินาสมิตุสัทธมาเหสินะสุขตา โนโคยาโรกัสสะปปุกาลิ ยะเสตาโสตัสสยังสติตโยตกาจะ สกวะคาตามังวิรกตังกโรตังสมังควัตนังศิลสานามามิพุทธานุภาเวนะธัมมัสสศิลติตันเตชะสเตสิยโหติสัพพะจาวินาสมิตุนะโมระโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะวัคสะคตเยนะธัมมนัสสะมะสปีวิสุทธิสีรติทิโนนะโมตระวัตตสะสรตนันตยสาธุกานะโมตัสมิกตัสสะตะวัตถุตยัมปินะโมกะระปะเววิคชาตุปัทเวนะโมกะระโนวาวัสวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกะระสะเตชนะวิทาหิ โอมิตเทตวา เอวเมสุตังสัมมยังภควาสกิสุวิหารติกปิโลสมนันมิตาภิกขุสันตินังปฏิตมิหิภิกขุสเตหิสเวเหวะหาเตจารุคตาเทเทวตาเยโกยนะเวมิตาภควตานังทัสสายะภิกขุสาทโกจตุนะสาธุวกยาเทวนังตาตุสุเยโคภควาสกิสุวิหารติกปิสุมหามิมหาตาภิกขุสังเกนะสิติปตมิหิภิกขุสเตหิสเววะอรหันติหิสันติหิกโรหตายะเทวตาเยเวนะเทวิตาภควตานังทัสสนายะภิกขุสังคตยาโนยะปิเยนะภควเตนุปัสสกมยนะนุปัสสกมยวะภควโตสิติเกปจิกาถาพยสมติอตโคตเทวตาเสราภิมหาภรปุ ลิโสสมชติวังพาหังปเรยะปริตังวาพาหังสมช ยะเอว อาทุวเสสุงเทวสุอริตหิภควโตปุระโตปตาหังสุอัตโคคตาเทวตาภควตานังภควตาหิกมตังอาทาสุเอกาธรรมติตโคเอกาตวตาภควโตสติเกมังคภาสิ อาหารสุริโยภวิสามิเทวเอกาตมคตาอัตคตังหิมันตมัสสยังตะกิเนยวะอปัสสจิตสังคติอัตโคปราเทวตาภควันโตเสเกอิมังคภาสิตาระโคภิกขเวสตุตติตังสโนอุชุกมกัสสุรทีวันเนตติมังตรังเทียนิรักติปฏิสติอัตโคปราเทวตาภควันโตสติเกอิมังคถาสิภาเจเจตวา วิราชิตวปฏิคังอิทิหังโอหันจะเมชาติจารันติสุตาวิมารัจจกุมาตัสสุตวัสโสคติอตโกปราเทวตาภวันโตสติเกยมังภาสียกิติพุทธังสารนังคเตเชนะตาสักมิตตาปยภูมิปหานปยมานะระสุเทสันเทวจกาภิรปุเสตติติโตภะภิกขุมันเตสีเยภยนะภะคะเวเตเสสุรคตสุเตสนิเวตังหุตุภะคะวันตังทัสสนยภิกขุสักขจายปิเตภะคะวะอะเหสุงอติตกตังอะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเตภะคะวะตนังเอตถวะเยเทวะเสเปตาเหสุงเยทปิมหังตระเหเยติเตภิกขเว ภวิสติอนาคตังตถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสเตสัพพิกวัตนังเอตถวะเยนะเทวตาสนิเวตตาทวิสติเอตปิมหังตระเหอจิขีปิทังเทวตาเวจกนานามามิกยิสิสมิกเวเทวกนานามามิเจตา จามิขวาเทวยานังนามามิตาสสมนาตาสุกังกนามิกัสโรตาภวิสามิติเอวะภัตเตภิกขุ ภะคะวะโตปโจสุตุมภะคะวะทวะโจจะ สิกโรกัมนิกสามิยตากุมันตัสสติเยจิสิตขปริปรังปหิปตาหิตาพุทุสีอวริสีนาโรหามสพเพสัพพุโนโมทัตตสนาวสุทาวิปัสสนาวิวราปิญโยปัชเตเชตวะมเนกปิตรวัตเวตโตมติสตาสวเกตระเนเทวกายภิกเตเตระภิกขวเตจรัมกลุงสุตวาพุทธสาเตสัพพโยนานังอัตมตาสานาสานังเปเกตตาตะคุงสาสะอัตตตลิงสเตเอกสหนังอนุมัสตมัตตงเอเปเกตตะตะคุงทิสาสภาตุตะอาหงตัสสะสัพพังอภิญญาวกิจมันตโรมติสตาสวเกสารเนเทวกายาภิกขเต วิจมันตาภิกขโวเยโวหังกิติสมิครามิอิรุปัตถปโสสตาหาสังยะขังกุปิโรรัปปวิทารังอิทิมโตชิติมโตวินันตตยโสโรตตมาภิกขโมภิกุนังสุปติวนังหสา สาเวสตานยะขามานาโตชิโนอิทิมโตชิติมโตวานมโตยสเสนโมทัมนาภิกขโมภิกุนังสุปติวนังสตาเคีย ติหัสยะขานามาโตชิโนอิทิมโตชิติมโตวานมโตยสเสนโมทัมนาภิกขโมภิกุนังสุปติวะอิเจเตโสหัสสายะขามานาโตชิโน อิทิมันโตชิติมันโตวนามุโตยสสิโนมุทวนาภิกขโมภิกุนังสุปติวิสมิตาปัจจยะขามานาโตชิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนามุโตยสสิโนมุทวนาภิกขโมภิกุนังสุปติวนังกุปิโรชาโกภาสวิเนสนังพิโยนาวัสตะ ยะขามิปิปิยิรูปัสสติกุปิโรชาโกสปะกสปิติวนังปุรมัตติสังรัสตระโตปัสสติ คตภานังอธิปติมหาชายะโสปุตตปิสาโพอิธรรมนาภาราอิทิมันโตชิติปโตวนามุโตยสสิโนมุทวนาภิกขโมภิกุนังสุปติอัตถินันจัตติสังชาวโนปัสสติอุกทานังอธิปติมหาชายะโสปุตตปิสาโพอิธรรมนาภารา อิทิมันโตชิติมันโตวนามุโตยสสิโนมุทวนาภิกขโมภิกุนังสุปติวนาปัจฉิมันตติสังราชาวิโรปัสสตินาคานังอธิปติมหาชายะโสปุตตปิสาโพอิธรรมนาภาราอิทิมันโตชิติมันโตวนามุโตยสสิโนมุทวนาภิกขโมภิกุนังสุปติอันตรปัจจติสังราชากุวิโรปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายะโสปุตตปิสาโพอิธรรมนาภาราอิทิมันโตชิติมันโตวนามุโตยสสิโนมุทวนาภิกขโมภิกุนังสุปติวนาปรมัตติสันตระโตตะกิญาวิโรโกปัตตเมนะวิรูปโคกุวิโรอุตรังสีสังจตโรเตสมหาราชาสมันตาจตโรติสันตรมณะอัตสุวเนกปิรวัตเวเตสัมมยาวิโนทัสสะอัตคุวินาจัก นิการสัทธามยากุเกตุเวตุวิภูจวิทูโตธรรมจัตเทนมุโทกามเสโตจานานิมนทุนิมนทุจาปนาโทโอปมิโยจาทเวสุโตจัตตตังปริจิตตเสโนคตโพนโรสโพ อาคูปจิเวสุโกจิเวตยพโลสุยวสาเอตจันเยจาราชโนคตภาสหาวิชุคุโมทัตมนาภิกมุภิกุนังสปิติอัตคุนาคัสนาคาเวสาราชาหจักกาการมัตตราอัตคุปยามัคคาสหายติพียังนุมาตรัตตาจาอาคูวนาคยาสเนโนเอรวโนมัคคะละโคโสภาคสมิติวนังเยลักเจสห สารติทิพาทิปกีวิสุทธิกเวยตาเวสปตาสุตินตราสุปนาอิตเตมามังพิยตถาวรคชามัสสิสุปัญญโตเหมักกสิพุทโธสมาหิวาจาหิอุปยาวตานาคสุปนาสารมักกสัพพุทธาภเควตวาวิสตารเมอุปมตะอสุราชิตาภรโตวสเวสโตอิทิมันโตยสัสสิโนคารคจามาสมาอสุราภวิสาเวจติติสุจิตตปโมทาภุจิติสาหุตจะปริพุตานังสเพเวโรกาคานิสัพพราไสนามะตปตะขมุสัพโยตานิพัตเตวิโคนังสวิติวนังอโปตรวิตเตโชตายะขมุวรุณาวรุณาเทวโสรมัสสมหาสเมตากโนนาคณิกาตคุเตเตเสเจสกเยสเปมาโตชิโนอิทิมโตชิติมโตวนุโตยัสสิโนมัทปนาภิกขมุภิกุนังสปิติวังเวสุจัตเทวสริจาอาสมานาจตุเวยัสสะจันทราปุริสิตาเทเวจันทราภกุปุริกิตาสุริยรูปริสิตาเทเวรุจปุริกิตานาคาตนิปุริกิตาอัตคุตวะลักกาตวสนุวัสวเสโตสัพพะคาปุริตโตตัจเตตะกเยตเปตวัตุชิโนอิทิมโตชิติมโตวนุโตยัสสิโนมรปนาภิกขมุภิกุนังสปิติวังอัตคุอาสัมพุทธาชาตมัจจนเวอคิตกจโรชาจะอุมาปปุณสิโนวรุณาสันตมัจจะอุจตะอเนชกาสุริยุจราตคุรุจัตเวเสโนสัจเตตกยตปิตวัตชิโนอิทิมโตชิติมโตวนุโตยัสสิโนมรปนาภิกขมุภิกุนังสปิติวนังสมณามหาสมณามนุสามนุตุชิสาปฏิสนาสุติกาปโมตัสสิกาตคุหรโยเทวเยจเรหิตวาสิโนปะระคปะคราคาตคุวยาวสิโนตติเตสกยิสเปมัตชิโนอิทิมโตชิติมโตวนัมโตเยสสิโนมรมนาภิกขมุภิกุนังสปิตินังสกุวรุณารุณาอัตคุเวคาสหะโปตะคามหาปโมคะอัตคุวินาจคณานาสัพพนานาคาชานิวัสกยสเรโนธนานักตะคาปมุจโนโยติสัพพวิสติกเสเตตะกยิตเปมานะโตชิโนอิทิมโตชิติมโตวนัมโตเยสสิโนมรมนาภิกขมุภิกุนังสปิติวังเคมิยาเจตามายามาตตาระกตเทสสิโนสปิตกรมเสตาสุติสิจะอเนชวานิมารัติโตนาตคุตตคุปริมิตาตติเตสกยิตเปทวัตชิโนอิทิมโตชิติมโตวนัมโตเยสสิโนมรมนาภิกขมุภิกุนังสปิติวนัง ตัสเสเตตะกเยเกสเปมนาโตชิโนมนันนเวอาคาเยจันเยสิทาสโปชาทีลังโอตะคาลังปะมุวัตถกิโมตรังนาคันตวะอติติตังสุภามรปโตจาพุทธาอิทิมโตสหปัสสมะเกโลกติสัจจะปัสโสโคสมิติงสหสัพพโรกนังมหาสปติตักอุปทานมโตจิติมโตสวิสารมายสิโนตติยาสัตตคุวิจิตปัตเวจิโตเตสมณวัชโตอัตโกหริโตปริวิโตตเตสภะอภิกติสิเทเทเวตภมเหมารเสนาภิกขมิปัสสกามะกามิตยาเยธรรมคสัพพะลาเคนะสัพพโท โวสมตาปริวะวเรเทวสุมุจิตตโกจินังอิทิตระมะเสโนกันมนัสสานังปเยทานิปนิมยาราปัจจสารกตวะเพเวยตาตภวุชโกมิโกตตะวัตวิชโกตตโสภวิชติสักกุทาโรอัสมาวะสเวตจาสเพเนยวกิกจุมันตโตมันตยิสตาสาวเกสารเดตตันมริสานาภิกเต วิทาหาภิกโว เตจะลมกตุงสุตวาพุทธสาวิตระเคกิปะกะมุงเนสามกปีจะยุงสเพวิจตาคามาสายติตายสเสโนมัตติสาพุเตหิสาวกเตเจนะสตุตาติอาเสวนาจะภารานังปฏิทานังจะเสวนาปุชุปัจจปุชนียานังเอตมังคารมุตังปฏิรูปัตถวโสจะปุเพสกตปฏิยุตาเอตาธรรมทิตาจะเอตมังคารมุตตังปตุสมาจปัจจสีโลจะ สุฉิหิโตสุภาวิปตาจมาจาวเอตมังคารมุตตมังมาตาปิอุปทานังพุทธทารัสสะโขอนุโกสาราจามันตาเอตมังคารมุตตมังธรรมัญจะธรรมจริยาจะอายกตัญญุสักขโหนาวชิลากนานิเอตมังคารมุตตมังวารติวัตติปปามัจจปนาจะสมัยโยสัพพทโสสัตเตสุมรัปปตังครโวจามนิวกโตจะสุติติจะกตัญญุตาคาเรนะธรรมวสนังเอตมังคารมุตตมัง ขันติตโสวะกัสสตาสัมมาจะทัสสนากาเรนะธรรมสักกจะเอตมังคารมุตตมังปตโปภมจริยาจาริยสัจจานังทัสสนังนิพพาสจิกิริยาจะเอตมังคารมุตตมังพุทธัสสะโรกธรรมิหิจตังยสัจจตัมปติโอสกาวิชตังเขมังเอตมังคารมุตตมังมัจจิสามิกิตวะสัพพะทาววิปัจจติสัพพะทาโสตินาคชติสัตตังเตสังฆมรมุตตมันติยังกิจิวิตังอิทิวังหุลังวาสเกสุวายังรัตเนปณิตังนะโมสัมมาทานาทิตตะเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังเมตังเอเตนะสเตนะสุวัติโหตุ ยาวิชาคังวาราตังปณิตังยถาสักขยกายวินีสหหิโตนันเตนะธัมเมนะสหติอิจิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสโตปนวีสุจิสมาธิมานัตตระหิยานังมโหสมาธิเตนะสมโนนะวิชติอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยสุรุยุขตถาสตังตปัสสตาริเอตานิโยคานิโหติเตทักขิเนยสุขคติสาวกะเอตัตถสุธรรมานานิปราปรานิอิตัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตานามัสสะธามาเนนะนิคามิโนโหตาสมนาหิ เตปฏิปทาอมตะวิคันหาลธรรมุติวิรุติภูชนามาอิตัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขินังปุรานังวนังนาติสัมภวาวิรัจติตายติเกภวิสัตเตขีนาพิชีอิรุชัตถาติภัตติทิรายตาอิทิโพอิทัมปิสเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อัตตาหิหิตังเชยยะจวายะอิตาราชปจังอิตาราสัพพสัตโตนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทวนาคาตโพนามารุสหะภูมินาจิตตังปาริจิตังกาลิ กายิราตถารูปัสสติชุติโนภาสิตาติตังเตนะภควตาชนะตาปัจจตาอรหัตตสัมมาสัมพุทเทนะตังทัตเตมาอนุสาวนาเสวนะปรมาปรยามาอาอิติกิรายมาติปกสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมามายะคะเหนะมามาคาปริวิวัตเกนะมาติตติเนมจินาคติยานาตุ ภาภะรูปตยมาสมโนคารุยตตตุเมอัตตวยชนะนะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสวัชตาอิเมธัมมาวิยุขหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอิติตายตุกยตวัตติอายตตุเมปัจจยตายตตุเมตตวรมัจจอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอวัชนะอิเมธัมมาวิยุปัสสตาอิเมธัมมาสมันตาสมัยสนะ หิตายสุขายสวัตติหาตตุเมอุปัสสยวิชาลหิตติ อุปนิยาชีวนาปัจเจโชวิยปตตสนาสิปตนาเอตมหิหรมเนปเกมโนโสปตนิกยมัตถสุขาวนาปฏิอุปนิยาชีวตปยามโสรูปจิตสติญาณาเตตมะภะเนปเกโน โลกัสมัปเจสติ ปิโคโยธากาเยนะเยสโมวัจยตุตตะเสวะตทังสุเป สะสุขโยโหติยังยชีวนามุปกโรติปุญญธัมโม หาเวรคติธรรมจาริธัมโมสุจิโนสุขาวหะ ติทานิมิสิธัมโมธัมมิสุจิเนนาทาคุหิยติขจติธรรมจาริสเพสังขาราอนิจจังยติยตาปัจจยปัสสตินาทิ นิพพติทุกเขเอสมโควิสุทธิยสเพสังขาราทุติกตยตปัจจยปัสสติยตาปิติจทุกเขเอส มโควิสุทธิยสเพธัมมารัตนาติยตาปัจจยปัสสติอัตนิปัสสติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา อัปปมาณตตาเมกะทุติยาอาหุตกิเกเมตทัญญาเมทาวิสาขาเมยะอาภกังพระหุเวสรนังยติปตทิ วะนานิจาหรามารุขัจจเตตานิมนุสาภาวยติสาเนตมังโคสรนังเหตัมนะเมตังสรนังมุตตมังเนตังสรมังคามาพุทธาทุกขาปมุตติโยจะพุทธธรรมจัสสังฆจัสสรนังคโตจตาริอริยสาวจาริสัพพเทยตถติทุกขังปมุตตะปะทังทุกขสาปัสสติกามังอริยสังจติกังทุกขูปชนะคตินาเรตมังสรนังเขมังเมตังสรมุตตมังเมตังสรมังคปาสุตตุขปมุจติ อติตรามนะเมขยาปฏิปังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งโลกแล้วควรความสิ่งพึงยตสติปนาตังอมตังจาตัง อนาคตังสิ่งใดร่วมไม่ได้สิ่งนั้นเป็นโลกสิ่งไม่ถึงนี้ถึงปัจจุบันจโยธรรมันตาทาวิตาตปฏิอาสานิรังสาจามอุปังตังวิธานามาโลเยกบได้เห็นแจ้งตามปัจจุบันไม่งอแงไม่ข้องแคลงทำมาได้บุคคลนั้นปัจจุบันทำนั้นในปุกุเตอ อาเจวกิตตะพังโกสารมังบาลนังสุเวพินาโคเพเจหวันนี้แหละการจะรู้ความตายในผู้นหิโนสารนังคเตนะมหาเสนียมัจจุนาพ่อของพระเพียงมัจจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นยังมีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารตปิงอรหันโตตามันตติตังตังเปภัตตะกโรติสัตโกอจิกเตมุนติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปรติอยู่นี้มีความเพียรเกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชราอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณังธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยวิเหวิยะภโววิวโภเราจะเป็นต่างๆคือต้องได้พลัดพรากคือของรักของเจริญใจทั้งปวงกัมมสโกหิกัมมะเยโทกัมมะเวริกัมมะปันตุกัมมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้อาศัย ยะกัมมังกริสานิกายนวปาปะกวัตตาสาไทโสภวิสามิเราทำกรรมไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอมเหหิอภิหารวิจิกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกวันเถิด ทุกขปตาติเนทุกขภยปตาปตนิพยโสกปตาตินิโสกาหุนตุสัพเพปินามิโนตวัตจามิสัพพตังปุญญสัพพตังสัพเพเทวโนทันตุสัพเพติทิยาทานังดาตุสิทธิยาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาเพริตโตหุตุขาชตุเทวคตาสัพเพพุทธภะคะปตาปฏิกันติยังพลังอันตนาตเทแกนะนะคัมปตามิสัพพโส ท่านธรรมยังปฏิจจนังไคโลพนามาเสยาเทวตาสนิปตามหาลังถือยีตุเปโคเปสเรโพธิตะเรเตหิเตพิงตาธรรมตานาเนนะภวตุปุชิตาโสติกโรเตนะหะวิหารมัตถเรเทราชมัญชานวกาจาภิกขโวสรมิกาธรรมปติอุปจักขานัคขตาเทนิมิคามาใจสราปตาภูตาสุขี ตาภวันตุเตชะราภุเชเยปิตตาววิภวาสังฆ ทัชตาอาตาภวุปุติกิยานิยามิกมังกัมวรังตติปัจจเตสเพปติทุกขสากโรตุสังขยาธตุจิตังสตังมา ธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสังโฆ วะตตายาจาหิตายาจาอัมเหรักขันตุสุธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิสัพปะยุเนยมะธัมเมอริยสาเวทิเต ปุญญสิทธิมานักตสมายังวายานิกตามิเนเตสังมาตาปะกิโนโหตุสัตตานามาตาปะ นากายเยปิยาคุณวัตตายาไมหังมาตาปิตตโยตถาเมจายติตาวะอังเยมัสสะปเตนวาริโนสันตติตรติโสกมิเทกุมาจตุโยนิกาปเจกตุ โวกาเลสารตาภวะภเวยตัเยปฏิธานมเนอนุโมทตุทัสสมยะจามังลาปสามนันติเทวเทสังมินะ เวทยุง มยาติมานามาปยุนานังอนุโม ทามานะเหตุนาสเพสตาสตาหุตุเอวัมนาสุชีสิโนเหมาปตาจัปปัน โปตุเตสาวิชาปตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำโดยบัดนี้และบุญอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดที่เป็นที่รักผู้มีคุณมารดาของของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์อื่น ที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามกำเนิดในแสนกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์ใดไม่ทราบในส่วนบุญข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงโมอนุโมทนาเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดไม่ทราบในการส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคือโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นเสมอเถิด และจนถึงอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายมนต์พระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนุเคราะห์ให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพลินพินาศดวงเมื่อที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวรวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลและพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ